ในที่สุดทุกคนแอดแบงก์ก็ได้เลนโกคุแล้วโอกาสแค่ 1% เท่านั้น เย้ เฮ้ยโชคดีว่ะวันนี้เป็นวันที่โชคดีของผมมากเลยนะครับโอ้โหคุณคิดว่ามันง่ายนะเว้ยแต่จริงๆมันยากมากเลยเว้ยการที่ได้เลนโกคุเนี่ยแม่งตึงศาสตร์ผมบอกเลยแม่งตึงศาสตร์อะไร นี่นะครับกว่าจะได้มามันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเลนโกคุตัวนี้นะครับโอ้โหสุดยอดครับสุดยอดระดับ Exclusive ก็ เอาจริงๆนะทีมที่ผมใช้อ่ะจะใช้แค่เนี้ย ใช้แค่เนี้ยพอนะครับ ใช้แค่นี้พอตัวละครแค่นี้พอที่จริงตัวฮารุการินนี่ไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับแล้วแต่ เนาะเนี่ยใช้แค่นี้ก็ได้เนี่ยเอาออกเนี่ยเอาฮารุการินออกเนี่ยใช้แค่4ตัวเนี้ยพอนะครับแค่นี้ก็สบายละ แต่ที่สิ่งที่ผมได้มาคือเลนโกคุ Exclusive นะครับสถานะ burn ต่อ damage 30 วิ ไอ้เหี้ยโคตรเจ๋งนะครับไหนดูวิวดินี่เลนโกคุครับ ตึงๆอะครับ เลนโกคุครับพี่น้องไอ้เหี้ยโคตรเท่ครับ ว้าว ได้สักทีครับ 1% แน่แน่